สวัสดีครับ ผมเนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้มารีวิวรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รีวิวคันที่แล้วเนาะ อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ นะครับ เกิดการแย่งรถกันขึ้นมาครับ มีคนอยากได้รถ เอาอย่างนี้นะ คนส่วนใหญ่ที่ดูในช่องผมนะครับ เราเขาต้องการรถ เอส ยู วี ที่ราคาประมาณล้านบวกลบหรือไม่เกินล้าน ที่ตอนนี้ลุคดีมาก เป็นหนึ่งรุ่นที่ถ้าทุกคนดูในช่องผมนะ ผมจะรีวิว Lexus ค่อนข้างเยอะ แต่ผมยังไม่เคยรีวิวตัวนี้เลยครับ วันนี้ผมมารีวิวรถ Lexus RX สองเจ็ดศูนย์ ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นตัว Premium ก่อนโฉมที่เป็น Minor Change อย่างที่ผมบอกว่าจะมีตัวหนึ่งที่ผมรีวิว Minor Change ไปแล้ว แต่ Minor กับไม่ Minor เนี่ยราคาต่างกันหลายหลายแสนนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะภายในเหมือนกันหมด ต่างกันแค่พวงมาลัยนะครับ แล้วก็ไฟนะ ตัวนี้นะครับ บอกสเปคก่อน ตัวนี้เป็น Lexus RX สองเจ็ดศูนย์นะตัวนี้เป็น Premium Package เป็นรถนำเข้านะครับ ไม่ใช่รถศูนย์ เพราะตอนนั้นนะถ้าเป็นรถศูนย์นะสเปคแบบนี้แพงมาก ราคาอยู่ประมาณมือหนึ่งกับสี่ล้าน ตอนนี้สเปคเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องรหัส หนึ่ง เอ อาร์ เอฟ อี เป็นเครื่องเบนซิน สี่สูบ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี แรงม้าสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า แรงม้านะครับ แรงบิดประมาณ สองร้อยห้าสิบสอง นิวตัน ที่สำคัญเป็นการขับเคลื่อนล้อ สอง ล้อหน้านะครับ ไม่ใช่การขับเคลื่อน สี่ ล้อ ดังนั้น คนที่ต้องการรถ เอส ยู วี แบบนี้ที่ประหยัดน้ำมันผมแนะนำนะครับ เพราะศูนย์เคลมไว้ที่ สิบจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ผมบอกเลยว่า สิบ กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับไซส์บิ๊กเบิ้มแบบนี้เนี่ยถือว่าโอ้ประหยัดแล้วนะ แต่ถ้าคนไม่ได้ซีเรียสนะครับ เล่น สามห้าศูนย์ แต่ สามห้าศูนย์ เป็นการขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับอันนี้ผมพูดตรงๆว่า สอง สามห้าศูนย์ กับ สองเจ็ดศูนย์น่ะแล้วแต่คุณเลือกคุณได้ สองเจ็ดศูนย์ เนี่ยการดูแลรักษาจะจะถูกกว่า สามห้าศูนย์ เพราะ สามห้าศูนย์ ก็จะมีการขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ซึ่งมันเป็นเป็น full time นะ เอาง่ายๆ การดูแลรักษาก็มากกว่า ค่าน้ำมันเครื่องก็ค่าดูแลก็มากกว่า แต่ตัวนี้ประหยัดเลย มาดูรอบคันข้างหน้านะครับ ข้างหน้านะ กระจังนะครับ สามห้าศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ กระจังเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นตัวก่อน minor change กระจังจะเป็นลายทางนะครับ อย่างแรกอยากให้ดูเป็นซีนอนนะครับ ตัวนี้เป็นไฟซีนอนเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับ ไฟ fog lamp นะครับ ตัวนี้ออปชันตัวนี้ก็คือตัวที่ฉีดไฟ นะครับ เอาง่ายๆออปชันที่ สามห้าศูนย์ มีตัวพรีเมียมตัวนี้มีหมดนะครับ โอเค สี สวยนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ ไมล์แสนสอง หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันประมาณนั้นนะครับ โอเค ตัวช่วงล่างนะครับ คันนี้ช่วงล่างดีมากนะครับ เนียนกริบนะ ตัวนี้เป็นยางใหม่โยโกฮาม่าแล้ว ตัวนี้ยางจะเป็นไซส์ สองสามห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ คือ จริงๆผมแนะนำนะ ถ้าคนใช้ Lexus รถที่ผมเคยรีวิวที่เป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ มันจะแข็ง ผมว่าตัวนี้ช่วงล่างเดิมโรงงานสบายสุดแล้วครับ ยิ่งตัวนี้ขับสองนะ ประหยัดน้ำมันนะ น่าใช้มาก ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างมีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้พรีเมียมเนี่ย ตัวพรีเมียมจะมีนี่ครับ ราวหลังคา แล้วก็ซันรูฟนะครับ แต่เป็นซันรูฟครึ่งบาน ยังไม่ถึงบานหลังนะ แล้วก็เปิดได้ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น keyless สองคู่หน้าเหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมว่า Lexus ทำได้สวยมากก็คือคิ้วนี้นะครับ ถ้าเล่นจากสายเนี้ยคิ้วตรงนี้มาสวยมากนะครับ รถคันนี้บอดี้สวยนะ ไม่มีชนหนัก โอเค มาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังจะเห็นอย่างหนึ่งก็คือจะเห็นแบบ อาร์ เอ็กซ์ สองเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นไฟมีไฟตัดหมอกคู่ล่าง นะครับ โอเค เรามาเปิด รถข้างหลังกันเนาะ อ่า ตัวนี้ภายในสีดำนะครับ จริงๆผมว่าไม่เลอะง่ายดี ใหม่มากนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียมเนี่ยพง เครื่องเสียงจะเป็นเครื่องเสียงจากโรงงานนะครับ อ่า ข้างล่างอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมหมดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า ยางอะไหล่ก็ยังอยู่นะครับ เอางี้ ตัวนี้นะครับ มีขายตั้งแต่หลัก ไม่กี่ไม่ถึงล้านก็มีนะครับ ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะ ถ้าซื้อรถไซส์พรีเมียมแบบนี้นะครับ ผมอยากให้ดูเครื่องกับ body กับภายในเนาะ เพราะซื้อรถแพงกว่าหน่อยครับ รถที่ราคาต่ำกว่าล้านมีจริงผมไม่เถียงนะครับ แต่คุณรู้ไหมว่าซ่อมทีนึงผมว่าหนักนะ โดยเฉพาะภายในพวกนี้นะครับ รถวิ่งเยอะๆอ่ะ ซ่อมแพงเหมือนกัน ไปดูข้างในดีกว่าครับ ข้างในเป็นไงบ้าง สตาร์ทรถนะ push start ตัวนี้เหมือนกัน โอเคครับ
บอกไปเสมอว่าอันไหนห้าสิบห้าสิบอันไหนแบบเล่นเถอะเล่นเถอะ
ปิดเสียงก่อน อย่างแรกนะครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ปรับไฟฟ้าหมดตัว Premium package จะได้ออปชันที่เหมือน สามห้าศูนย์ เลยครับ ผมบอกเลยว่าออปชัน เต็มมีจอนะครับ ตัวเนี้ยโหมดตัวเนี้ยจะเป็นการโหมดปรับมุมซ้ายนี้นะครับ มาดูมุมขวาก่อน มุมขวาตัวนี้จะเป็นการปรับออปชันนะครับ มี Park Sensor นะครับ มี อี ซี ที Snow เนาะ อี ซี ที คือเป็นการปรับตัวหัวฉีดนะครับ ตัวการอัตราการจ่ายน้ำมันนะ เอ เอฟ เอส ก็คือไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ออปชันเหมือนกับ สามห้าศูนย์ เป๊ะทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมีออปชันลับอีกนะครับ ผมบอกออปชันลับนี้นี้เลยก็ได้ ถ้ากดตรงนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้ค้าง เนี่ย สามารถเซตทุกอย่างได้เยอะนะครับ Speed Sensitive Auto Lock Shift Link Auto Driver Link Unlock นะครับ โอ้ เยอะเลยครับ Remote กด สอง ครั้ง Light Sensitive นะครับ โห เยอะมากเลยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง ตัวนี้จะเป็นสั่งงานด้วยเสียงนะครับ อ่า โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นออปชันตรงนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็น Cruise Control นะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งนะ ภายในดำเนี่ยจะค่อนข้างดูสปอร์ต มาดูอีกออปชันหนึ่งนะครับ ตัวนี้เทพมาก ถามว่าปกติตัวธรรมดาจะไม่มีตัวนี้นะครับ คือ Head Up Display นะครับ เอช ยู ดี ถ้ากดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย จะเห็นรูตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมไปให้ดู ทุกคนจะเห็นศูนย์ไหมครับ อ่า เห็นศูนย์ใช่ไหม ตัวนี้จะเป็น Head Up Display นะครับ เวลาตอนขับเนี่ยจะค่อนข้างสะดวกสบายมากเลยนะครับ อย่างที่สอง ตัวนี้นะครับ ออปชันเหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่เติมน้ำมันนะครับ ที่เปิดฝาท้าย แล้วก็ตัวนี้ที่ฉีดไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะเซตสามเมมสามที่นะครับ อยากให้ดูภายในนะครับ พวงมาลัยเนียนกริบเลยนะครับ เห็นไหมอ่า ตัวนี้ก็ไฟนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเปิดปิดตัว อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า ตัวนี้เปิดซันรูฟได้นะครับ จริงๆผมว่าแบบนี้ก็สะดวกเนาะ เพราะตัวที่ผมรีวิวเนี่ยจะเป็นพาโนรามิกยาว ซึ่งซ่อมแพงมาก <laughs> โอเค มาดูตรงกลางนะครับ ตัวจอเนี้ยจะเป็นจอรุ่นท็อปเหมือนกันนะครับ สามารถปรับทุกอย่างจากตรงนี้ได้ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ปรับจากตรงนี้ได้ หรือมาดูที่เมาส์นะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นรถนำเข้าเนาะ อ่า มาดูเมนูนะครับ ตัว map นี้จะใช้ไม่ได้ เนื่องจากว่าไม่มี map ไทยเนาะ เรามาดู Audio Setup ต่างๆนะครับ ทุกอย่าง setup ได้เหมือนกันหมดนะครับ setup ที่รถเนี่ย Maintenance เซตได้เหมือน Benz บี เอ็ม นะครับ ผมบอกเลยว่ามันใช้ง่ายมากนะ นะ General รถนะครับ เนี่ย คีย์บอร์ด ปรับทุกอย่างนะครับ โอเค มาดูวิทยุแล้วกันนะครับ Audio ใช้อะไรได้บ้าง เล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี นะครับ มี เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี ได้นะครับ เครื่องเสียงดีเลยนะ ภายในทุกอย่างดีนะครับ ดูเบาะ ถ้าทุกคนยังไม่เคยนั่งเบาะนะ เบาะของ Lexus นะครับ ผมแนะนำให้มานั่งนะ เพราะจะรู้เลยว่ามันสบายมากนะครับ ตัวนี้ภายในสีดำนะครับ เนียนเลย โอเค อุปกรณ์ครบนะครับ กล่องพวกนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ บางคันน่ะรถโทรมๆอุปกรณ์ไม่พวกนี้ไม่เหลือแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี ตรงฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้มี ยู เอส บี เรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เนี่ยตรงนี้มี เอ ยู เอ็กซ์ มี ยู เอส บี แล้วเรียบร้อย เพราะตัว สามห้าศูนย์ ตัวตัวที่แล้วมันยังไม่มี ยู เอส บี นะครับ ตัวนี้จะใหม่กว่าตัวที่ผมรีวิวนะ โอเค อีกตัวหนึ่งตรงนี้คือติดปิดติด traction control นะครับ นะ โอเค เดี๋ยวให้ดูเบาะหลังนะครับ เบาะหลังก็สภาพตามใช้งานสภาพยังดีอยู่นะครับ สามารถเนี่ยเอนตรงนี้เบาะเอนขึ้นได้นะครับ ขยับได้เลย ไปดูดีกว่าว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ผมได้รีวิว Lexus RX สองเจ็ดศูนย์ นะครับ รถคันนี้เหมาะกับใคร ถ้าคุณมีเงินล้านหนึ่งนะครับ อยากได้ Premium เอส ยู วี ถ้าคุณยังไม่เคยมาลองขับ Lexus นะครับ อาร์ เอ็กซ์ ผมแนะนำคันนี้ครับ ประหยัดน้ำมัน เพราะเป็นการขับเคลื่อน สอง ล้อหน้านะครับ กินน้อยกว่า อาร์ เอ็กซ์ สามห้าศูนย์ กินต่ำกว่า สิบ แน่นอนครับ หก เจ็ด เลยถ้าเหยียบจริงๆ แต่อันนี้ประมาณ สิบ บวกลบนะครับ สอง คือออปชั่นเต็มนะครับ เล่น ยู เอส บี ได้ สาม รถมือเดียวไมล์แสนสองเท่านั้นนะครับ สภาพพร้อมใช้งานจริงๆ แพงกว่าคันอื่นนิดนึง แต่ผมบอกเลยว่าเมื่อก่อนผมตั้ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ นะ ใครสนใจคันนี้นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย อยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยนะครับ ฝากช่อง KNOW Name ไว้ด้วย แล้วฝากคันนี้ไว้ด้วยสำหรับคนที่พลาด สามห้าศูนย์ คันที่แล้ว ผมว่ามาลองดู ภายในเดิมทุกอย่างเดิม คันนี้เด็ดครับ สวัสดีครับ